สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ สิพามาพี่น้องครับเนาะ มาชมการรักษาอาการเจ็บขาพี่น้องครับผม เจ็บขาเจ็บแข้งพี่น้องเนาะ หลังจากออกกำลังกายมาพี่น้องครับ มีอาการขาขยงขยเยกเนาะพี่น้องครับ มื้อนี้สิมาแนะนำครับ ด้านทางการรักษาครับ แบบใส่ละเห็นผลใส่ละดีพี่น้องครับเนาะ ก็เอามาแนะนำต่อๆ กันไปครับผม มื้อนี้ครับ เคล็ดลับดีๆ หยังพี่น้องครับ ซึ่งผมได้ใส่มาโดยตลอดพี่น้องครับเนาะ ซึ่งมันได้เห็นผลดีครับ ก็เอามาแนะนำ เอาบอกต่อกันไปครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งอาการไก่ครับพี่น้องครับ เบิ่งการไก่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ อาการไก่เนาะ ย่างสิขยักขยักครับเนาะ หลังจากออกกำลังกายมาครับ เดินขยักขยักครับ ครับ วันนี้ก็จะมาทำการรักษาครับพี่น้องครับนะ ทำการรักษาผมจะเป็นทางด้านครับ เป็นยาครับ ชนิดนี้ครับ นี่ครับ ผมใส่ครับ นี่ A100 นะครับ A100 หนึ่งดอกพี่น้องครับ ผมสิจัดวันนี้อีกหนึ่งดอก แล้วพรุ่งนี้อีกหนึ่งดอกครับ เป็นสองดอกพี่น้องครับ จัดตัวนี้ครับ A100 นะครับ ใส่ดีใส่แล้วเห็นผลพี่น้องครับ เอามาแนะนำกันเนาะ ครับผม อ่ะ หลังจากผ่านไปครับ 2 วันครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ เข้ายาเรียบร้อย 2 มื้อพี่น้องครับ ขาครับ ดีขึ้นเลยพี่น้องครับ ถือว่าดีขึ้นมาจากมื้อแรกครับ ย่างขยักขยักครับเนาะ มื้อนี้ถือว่าดีขึ้น ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องครับ ครับผม ใส่ดีแล้วมาบอกต่อกันพี่น้องเนาะ หนุ่มหมอลำซิ่งครับ ขอลาเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับเนาะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม